สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย packing อย่างสวยครับพี่น้องครับนี่โลโก้จานร้อยเองพี่น้องเอ๋ย
เปิดไฟเขาดูเลย
นี่ไงพี่นางกำลังอันนี้อยู่ พี่นางกำลังตัดสติกเกอร์อีกอยู่ เนี่ยแม่ยานางกำลังคั่วไก่ทั้งหมดพี่น้องเอ๋ยจัดไปย่ายจัดไปเฮ้าไก่แดดเดียวจานร้อยเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ไก่แดดเดียวหรอยนัวร์นี่นะครับสั่งมาพี่น้องสั่งมานะครับกล่องใหญ่กล่องใหญ่ร้อยหนึ่งกล่องน้อยห้าสิบพี่น้องครับมีสองขนาด กล่องใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะครับกล่องน้อยห้าสิบบาทนะครับมีสองไซส์สองขนาดนะครับสั่งเอาตาสั่งมาสั่งเนี่ยตาสั่งโอ้ใส่แต่ซื้อตาสั่งน้อยอยู่ดอกกันมันใหญ่โพดมันสั่งอันเป็นสองขีดสามขีดสี่ขีดยังก็มันหมดละแต่ตาสั่งน้อยตาสั่งดิจิตอลก็สิดีเด้เอาแบบดิจิตอลนะพี่น้องนะครับโอ้ยกล่องก็จะเป็นมั่วนี่นะครับเรียบร้อยครับไก่เมื่อวานจักโลก็ย่ายห้าสิบโลได้ทั้งเบิดสามสิบสี่กล่องพี่น้องนะครับได้ทั้งเบิดสามสิบสี่กล่องเอาสิได้ทุนหรือสิได้ทุนหรือสิได้กำไรก็สร้างมันนะครับ ว่าแต่ได้เฮ็ดนะครับได้สามสิบสี่กล่องพี่น้องครับไก่ห้าสิบโลห้าสิบโลพี่น้องไก่สิบโตโตละห้าโลนะครับเฮ็ดเป็นแดดเดียวแล้วได้สามสิบห้ากล่องพอดีพอดีสามสิบสี่กล่องนะครับกล่องที่หาบ่เต็มปานใดก็เลยเอาไว้ใส่รอบหน้าสรุปแล้วได้สามสิบสี่กล่องพี่น้องครับเอาออเดอร์มาแล้วครับพี่น้องสามสิบสี่กล่องกล่องละร้อยบาทนะครับกล่องน้อยห้าสิบบาทกล่องใหญ่ร้อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับแต่ว่ากล่องน้อยพอท่านได้บรรจุอยู่นะครับแม่ยานางกำลังคั่วอีกประมาณห้าตัวนะครับคาดว่ามื้ออื่นก็สิได้อบนี่ครับเครื่องอบเพิ่นเอาอันถังกิโลใส่ตะแกรงเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องนะครับใส่ถ่านอบแล้วก็ตากแดดช่วงนี้บ่ค่อยมีแดดนะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับไก่แดดเดียวนะครับของจานร้อยพี่น้องเอ๋ยนะครับมาอุดหนุนกันก็มาพี่น้องช่วยเหลือกันก็มาช่วงนี้ศิลปินเฮาบ่มีงานศิลปินบ่ได้ถือไม้ศิลปินบ่ได้ขึ้นเวทีก็เลยหันเหมาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องครับนี่โลโก้จานร้อยนะครับเนี่ยไก่นัวโอ้หรอยนัวไก่แดดเดียวนะครับนี่ครับพี่น้องมีอยู่สามสิบ สามสิบสี่กล่องนะครับพี่น้องครับการร่องสั่งมาเบิ่งพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะร้อยส่งให้ครับกล่องละร้อยกับกล่องละห้าสิบนะครับผมนะกล่องละร้อยกับกล่องละห้าสิบมีสองไซส์สองขนาดนะพี่น้องเด้อนะครับนะนี่ก็ประมาณ ประมาณว่าหลายเติบแล้วครับพี่น้องไก่มันบ่คือเนื้องัวนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันหดแห้งหดหลายโพดแล้วก็ส่วนหนังกับส่วนกระดูกคือจังแม่ยานางเราสับอยู่นั่นก็ส่วนหนังส่วนกระดูกมันก็หนักหลายเนื้อนี่สิได้อยู่ประมาณ เนื้อนี่อยู่ประมาณ สับออกมาแล้วได้ประมาณกิโลกว่าๆไก่ห้าโลนี่พี่น้องครับเนื้อสิได้ประมาณโลกว่าๆเท่านั้นนะครับนอกนั้นสิเป็นกระดูกกับหนัง นะครับผมกับหัวกับขาหนัก นะครับซ้ำแหลออกมาแล้วก็สิได้อยู่ซ้ำนี้ นะครับไก่สิบตัวเมื่อวานนี่นะครับตัวละห้าโล นะครับนี่ไก่ตัวบักใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งตัวไก่ครับไก่พันเนื้อ ไก่ตัวละห้าโลครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปสั่งให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับนี่ สับออกมาแล้วเฮ็ดแห้งแล้วได้สามสิบสี่กล่อง พูดนะครับสี่โลกว่าครับพี่น้อง ไก่สี่โลกว่าครับตัวเดียวครับนี่ตัวนี้ ครับตัวใหญ่ก็ห้าโล นะครับนี่ สี่โลกว่าสับเนื้อออกมาแล้ว ก็สิได้เนื้ออยู่ประมาณโลหนึ่ง นะครับมาตากแห้งก็สิหดลงไปอีกก็สิเหลือหน่อยนึง นะครับแต่ว่าคุ้มอยู่ดอกพี่น้องนะครับแม่ยานางเราเฮ็ดแซ่บอยู่นะครับ เราหมักนัวอยู่ บายเขาย่ำมือเช้าย่ำมือแรงนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับเอาลองสั่งมาเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนศิลปิน อุดหนุน จันร้อยว่าสันเถาะนะครับอืมบ่แม่นศิลปินกะอุดหนุนพี่น้องกันนี่ละ นะครับกองละร้อยกองละห้าสิบกองละร้อยกองละห้าสิบแล้วแต่สั่งมาพี่น้องนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่า นะครับ จ้า แม่นสั่งไปไว้รถเนาะยายเนาะ แต่ช่วงนี้สินค้าบ่ทันหลายปานใดเนื่องจากว่าโรงงานนะบ่ทันใหญ่ <laughs> โรงงานนะบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะครับก็เฮ็ดไปซะก่อนนะครับเพราะอีถูอีไถไป พออีถูอีไถไปพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เฮ็ดไปนะครับบ่มีแนวเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะนะครับอาศัยอาหารแห้งเพราะว่าอาหารสดมันส่งยากพี่น้องนะครับมันส่งโอ้ยส่งลำบากบริษัท บริษัทขนส่งเขาเจ้าก็บ่อยากค่อยส่งปานใดก็เลยหันเหมาเฮ็ดเป็นอาหารแห้งลองเบิ่งนะครับไก่แดดเดียว เพราะว่าเนื้อแดดเดียวก็มีแล้วหมูแดดเดียวก็มีแล้วจ้ะเราก็เลยลองเบิ่งไก่แดดเดียว นะครับ นี่ครับพี่น้องกระดูก กระดูกกับปีกกับนี่เพราะท่าน เนี่ยเนื้อก็ได้บ่หลาย นะครับตัวนี้ก็สิเป็นขาเป็นกระดูกพี่มันมาอยู่พี่น้ำหนักมันพอเนื้ออยู่นี่บ่ทันได้เอาอยู่นี่จากขาตัวมันนี่ เนี่ยนะครับแล้วก็เนื้อเอิกมันซ้ำนี่นะครับ ไก่มันนี่ได้มาห้าตัวพี่น้อง
เบิดมันเอาแล้วเนื้อนะ
เบิดบ่ เนื้อมันก็เนื้อมันก็บ่หลายเนาะยายไก่ตัวนึงได้เนื้อประมาณโลเดียวเท่านั้นพี่น้อง นะครับคันสิไล่ก็คักก็ดีเนื้อประมาณโลนึง
มองเอาเอาเนื้อ
อืมได้แต่ขากับเอิกมันเนาะยายเนาะ นี่ มีแต่ขากับเหยอะเอิกมันเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ไก่กับตัวบักใหญ่ครับตัวละสี่โลห้าโลนะครับผม เอาสั่งมาพี่น้องสั่งมาพูนแพ็กกิ้งไว้แล้วนะครับเรียงกันรายสายอยู่บนนะครับพูน หรอยนัว ไก่แดดเดียวหรอยนัวพี่น้องครับผมเอาสั่งมาสั่งมาพี่น้องนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อจัดการโดยแม่ยานางนะครับโรงงานหน่อยๆของเรานะครับผลเครื่องอบเราตั้งที่เดกระดาอยู่เครื่องอบ <laughs> เครื่องอบเราหลายสามเครื่องบุญ นี่ เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องครับมักแบบบ้านๆนะครับกินแล้วปุ๊บคิดฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ หอมหุยหุยใบเขาเขาฮ้อนๆนะครับเอาใบเขาตอนเดียวก็อยู่ได้ เขาปั่นใหญ่ๆนะครับใส่ไก่ตอนหนึ่งนี่โอ้ยอิ่มคาบหนึ่งหมดพี่น้องเอ้ยนะครับการันตีโดยแม่ยานางว่าซั่นว่าโอ้เอาตีนไปปิ้งแม่แม่ผู้ซอยเตะเอาตีนไปปิ้งแม่เจ้าอืมใหญ่ตัวกระดูกต้มยำเมื่อคืนนี่โอ้ยสดว่าซั่น
นี่เอาอันนี้ไปทอด
อืมงอนงอนมันก็เสียบได้อันแม่ผู้ซอยเนี่ย
บ่ได้ค่ะ
เมื่อคืนว่ากันงอนเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
เอา
ต้มยำกินเมื่อคืนนี่ก็แซ่บอยู่ขามันเงาปีกมันเอาจวดจาดฟาดเบิ่มไปพี่น้องเอ๋ยนะครับโรงงานหน่อยๆของแม่ยานางครับจานร้อยนะครับเฮ็ดน้ำกันอยู่นี่แหละเจาะไปแจะอยู่นี่นะครับฮะนะครับเครื่องอบเฮาก็มีนะครับซอยกันนะครับผู้เฒ่าบ่มีรายได้ค่าหมากค่าผู้นะครับแม่ยานางเราก็ได้ค่าหมากค่าผู้เราเติมกันจักเล็กจักน้อยให้หลานไปซื้อขนมข้าวต้มกินน้ำเนาะยายเนาะ
โอ้ย
จวดจาดฟาดปื้มให้พี่น้องสั่งเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับอุดหนุนแม่ยานางน้ำอุดหนุนจานร้อยพร้อมนะครับแม่ยานางกับศิลปินคือกันเด้แม่ยานางก็เด้
มันซีมันทอดก็ลงใส่บาตรแล้วตักบาตรจะโทกแล้วแม่ใหญ่ก็ได้บ่มีแนวไปซื้อก็เลย
อืม วันศีลวันท่านก็ลงตักบาตรหยาดพดลงวัดลงว่า
เออพอได้กินได้ทานน้ำเพิ่น
จ้านั่นเห็นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาต้องอุดหนุนกันเข้ามานะครับกองละร้อยกองละร้อยนะครับกองละห้าสิบก็มีนะครับแต่ว่ากองน้อยแต่รุ่มซุ่มนี่คือเฮ็ดกองใหญ่ก่อนนะครับกองละร้อยก่อนเมื่อวานในกองที่จานร้อยว่านะกองละห้าสิบนั่นที่แรกว่าจะขายหกสิบเอ้ยมันบ่เครื่องกันก็เลยเอาเอากองละห้าสิบดีกว่านะครับกองน้อยแต่ว่ารุ่นนี้กองใหญ่ร้อยหนึ่งนะครับผมอ่าอ้าวผู้ใหญ่บ้านประกาศยังน้อมาได้น้อประกาศขายไก่ให้ข่อยบ่
บ่เพิ่นเฮ็ดเสียงตามสาย
โอ้เพิ่นร้องเสียงเพิ่นร้องเสียง
แล้วเด้ออัน
โอ้ย
แพ็คถุง
งามงามงามโอ้เลยเพิ่นประกาศศูนย์อันหม่องพักพิงโควิดน่ะบ่แล้วล่ะว่าจักเนาะเมื่อวานผมเอากระปุ่นไปให้พี่น้องเฮาอยู่บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอยู่ดอกคือสิแล้วแล้วล่ะบัดนี้
แล้วแต่เมื่อวาน
แล้วแล้วแม่นบ่โอเคโอ้ยดีแล้ว
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเสียงตามสาย
เทื่อลูกหลาน ลูกหลานเฮามาจากกรุงเทพมันก็จังสิได้พักหันเลยกักตัวสิบสี่มื้อนะครับศูนย์พักพิงของหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับหมู่บ้านพากันตุ่มโฮมกันอยู่ลานอเนกประสงค์ของสี่สาธารณประโยชน์นะครับกลางป่าพุ่นละไปเฮ็ดไว้พุ่นละไกลบ้านเติบอยู่ทางนี้ก็เฮ็ดสิ้นหลอดไก่หรือว่าไก่แดดเดียวสู้พี่น้องนะครับผมเอาสั่งมาพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยหาจานร้อยติ้งหนองมาเลยนะครับเดี๋ยวจานร้อยกะสิพยายามเฮ็ดเก็บปลายทางให้อยู่แต่ว่าช่วงนี้กำลังติดต่ออยู่นะครับบริษัทขนส่ง
เตะ
ว่าสิเฮ็ด
คือบ่อัน
เก็บปลายทางนะครับแต่ว่าก็ลองเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องลองเบิ่งออเดอร์ตัวนี้มีอยู่สามสิบสี่กล่องนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับพี่น้องนะครับจวดจวดกันไปนะครับอืมเอาสับใหญ่สับยาวเอาคือยืนเบิ่งกันซื่อๆคือบ่เฮ็ดซอยนะแม่ผู้ซอยก็ดี
ว่าสิเฮ็ดกินได้บ่
<laughs> โอ้ยเนาะแม่ผู้ซอยก็ดีเอายาวเอาแล้วเราบ่พลาเสียงตามสาย
ย่านมัน
ได้การบ่โอ้พักเที่ยงติโอ้พนักงานเฮ็ดเสียงตามสายท่านพาลา ท่านพาลาพอดีตำบักหุ่งเฮาตำบักหุ่งทอดกระดูกไก่นี่แซ่บๆเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นสั่งมาอุดหนุน ทีมงานเฮานะครับเพราะได้ค่าหมากค่าผู้แม่ยานางแน่ นะครับผมว่ากันไปพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่คือไก่แดดเดียวนะครับ หรอยนัวไก่แดดเดียวเพิ่นว่านี่นะครับ โลโก้จานร้อยก็ให้เขาเฮ็ดให้นะครับแต่ค่าโลโก้นี่ก็สามร้อยห้าสิบละสองแผ่น <laughs> เอาลองเบิ่งซื้อกล่องนี่ก็ใบละสิบบาทเลยพี่น้องเอาลองเบิ่ง ดึกกันไปดึกกันไปแต่ค่ากล่องนี่ก็ใบละสิบบาทเลยนี่นะครับทับปะแว่หน่อยนี่นะครับ เอายาวกันไปพี่น้องเอ๋ยนะครับเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อ พี่น้องป้องปลายเพื่อสุขูสุคนนั่นแหละพี่น้องทั้งพุ่นกับเพื่อเพิ่นบ่มีแนวกินแนวยาเพิ่นก็พอได้สั่ง นะครับเอาเอาจัดไปพี่น้องเฮาจะได้กับฝากเด้อพี่น้องเด้อแบรนด์ใหม่ของจานร้อยนะครับ ลองเบิ่งนะครับสิสูอันอีหยังก่อนสิสูขนมจีนอบแห้งของพระเอกวิทยาเพิ่นคือสิสูยากอยู่ดอกของเพิ่นโกอินเตอร์เด้เพิ่นได้ส่งประเทศนอกพุ่นเด้ <laughs> จานร้อยก็จะเริ่มต้น จานร้อยเขาจะเริ่มต้นพี่น้องครับเอาจะได้ก็ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไก่แดดเดียวเจ้าแรกนะครับหรอยนัวนะครับฝากนะเด้อพี่น้องเด้อเอาจวดจวดนะครับสิตำบักหุ่งกินข้าวและบาดนี่ยาวพี่นางยาวเฮาจวดจวด